สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ เอส ซี ก็มาพบกับแบ่งปันพระแท้ อี พี ที่ ยี่สิบสี่ นะครับเป็นพระแท้สากลนิยม แล้วก็รับประกันพระแท้ วี ไอ พี ให้นะครับ พบกับองค์แรกกันเลยครับ องค์นี้นะครับจะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับรุ่น เพชรน้ำเอกนะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นหนึ่งรุ่นยอดนิยมของหลวงพ่อคูณนะครับองค์นี้พิเศษเป็นเนื้อนวะโลหะมาพร้อมเลี่ยมทองคำแล้วพร้อมใช้นะครับ แบ่งปันในพารา เจ็ดใบเทา หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองครับรุ่นเอกลาภเงินล้านสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับมีกล่องเดิมๆให้แบ่งปันในพาราสามใบเทา เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับเนื้อทองแดงองค์นี้มีกล่องเดิมๆให้แบ่งปันในพาราสิบสองใบแดง ครับหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองครับอันนี้เป็นกริ่งทรายเสกนะครับสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ แบ่งปันในพาราสองใบเทา เหรียญเสาห้ามหาเศรษฐีครับสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงผิวสวยลุ้งๆเลยนะครับแบ่งปันในพาราหนึ่งใบเทา เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมมะโกนะครับปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับออกวัดพับพลานะครับ อันนี้เลี่ยมทองคำพร้อมใช้ให้แล้วนะครับแบ่งปันในพาราห้าใบเทา เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับวัดจุฬามณีนะครับ เนื้อเงินบริสุทธิ์นะครับสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาพร้อมเลี่ยมทองคำแท้พร้อมใช้ให้แล้วนะครับแบ่งปันในพารา ห้าใบเทา กีบบัวเล็กนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับวัดช้างให้นะครับรอสอสองร้อยนะครับองค์นี้เลี่ยมทองพร้อมใช้ให้แล้วนะครับแบ่งปันในพาราสี่ใบเทา เป็นเหรียญเม็ดแตงนะครับวัดช้างให้ปีสองสองนะครับองค์นี้พิเศษมาเลี่ยมทองพร้อมใช้ให้แล้วสามห่วงนะครับองค์นี้เอาไปไว้ตรงกลางสร้อยสวยๆได้เลยนะครับ แบบนี้แบ่งปันในพาราสี่ใบเทา เหรียญหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับรุ่นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกอันนี้เป็นพิมพ์ใบสาเกนะครับเป็นเนื้อทองเกล็ดละครังนะครับ สร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ แท้ทันหลวงปู่ปลุกเสกครับแบ่งปันในพลาหนึ่งใบเทา ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นพระแท้ยอดนิยมนะครับ รับประกันพระแท้ วี ไอ พี ให้นะครับสำหรับนักสะสมมือใหม่ผมดูแลให้นะครับ วันนี้ไก่ที่ต้องขอตัวเท่านี้สวัสดีครับ